สวัสดีครับช่างแล็กนะครับคลิปนี้นะครับเอาประสบการณ์ที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่มาแชร์เล่าสู่กันฟังนะครับก็เกี่ยวกับวงการ Battery มือสองนะครับเป็นลิเธียมฟอสเฟตมือสองที่สั่งมาตามเว็บออนไลน์ต่างๆนะครับตัวนี้ผมสั่งมาใช้เองนะครับทั้งหมดก็สิบหกเซลล์ก็คือทำเป็นระบบสี่สิบแปดโวลต์นะครับทีนี้ เท่าที่เอามาใช้ดูนะครับก็เจอปัญหาว่าในตอนที่เราไม่ได้ใช้รถนะครับในตอนที่วางแบตไว้เฉยๆเลยไม่มีการ discharge ไม่มีการคายประจุออกแรงดัน Battery มันค่อยๆคายประจุออกจน บี เอ็ม เอส ตัดเลยนะครับซึ่งอาการนี้เดาได้เลยว่า น่าจะโดนแล้วโดนย้อมแมวขายแบตนะครับ Battery ที่ดีนะครับหรือ Battery ที่ยังมีคุณภาพใช้งานได้อยู่เนี่ย ถึงเราจะไม่ได้ใช้งานนะครับเราชาร์จไว้แล้วแหละเราชาร์จเต็มไว้แล้วถึงเราจะไม่ได้ใช้งานแรงดันมันจะไม่คายประจุออกในระยะเวลาที่เร็วขนาดนี้อาจจะค่อยๆคายออกแต่ไม่เร็วนะครับแบตตัวนี้ผมชาร์จเต็มแล้วทิ้งไว้ประมาณสองสัปดาห์ มาอ่ามาอีกทีจะใช้รถอีกทีหนึ่งปรากฏว่าแบตหมด บี เอ็ม เอส ตัดนะครับนี่เห็นไหม หน้าจอดับไปเลยเพราะว่า บี เอ็ม เอส ตัดไปแล้ววัดดูแต่ละเซลล์แรงดันแต่ละเซลล์ อยู่ในเกณฑ์ต่ำสุดก็คือ สองจุดแปด โวลต์ที่จริงแบตยังไม่น็อกมันก็ยังจะพอใช้งานได้อยู่นี่ เอา เสียบผิดเหรอ อ่าบวก ลบที่ยังสลับขั้วกันได้นะ อ่าเอา นี่ นะครับแรงดันเหลือสามโวลต์ ความต้านทานอยู่สองมิลลิโอห์มนะครับ อ่าเซลล์ต่อมา นี่ แรงดัน สองจุดแปด เห็นไหม แรงดันแต่ละเซลล์เนี่ยอ่าบางเซลล์อยู่ สามจุดศูนย์ บางเซลล์ สองจุดแปด ถ้าไปแตะระดับ สองจุดแปด เนี่ย บี เอ็ม เอส จะเริ่มตัดแล้วสำหรับแบตฟอสเฟตเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอยู่ดีๆนะครับทั้งที่เราชาร์จเต็มไว้แล้วอยู่ดีๆแรงดันมันค่อยๆลดลงค่อยๆลดลงจนมาถึงระดับที่ บี เอ็ม เอส ตัดเลยนะครับก็พูดง่ายๆว่าแบตหมดทั้งที่เราไม่ได้ใช้ อาการนี้จะมาจากแบตที่โดนปลุกผีขึ้นมาขายนะครับแบตที่เสื่อมถาวรไปแล้วผมอัดคลิปไปก่อนหน้านี้แบตที่เสื่อมถาวรก็คือแรงดันมันต่ำกว่าเกณฑ์ต่ำสุดของมันเช่นแบตฟอสเฟตต่ำสุดเนี่ยจะอยู่ สองจุดแปด หรือ สองจุดหก สองจุดห้า ประมาณนี้ ต่ำไประดับ หนึ่ง โวลต์ ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดแปด โวลต์อะไรประมาณนี้อันนั้นคือมันเป็นเซลล์ที่เสื่อมถาวรแล้วทีนี้คนขายที่อาจจะไม่ค่อยซื่อสัตย์สักเท่าไหร่เขาก็จะเอาไป jump charge ผมไม่ได้บอกนะว่าร้านไหนนะครับเขาอาจจะเอาไป jump charge เพื่อให้มันมีแรงดันขึ้นมาแล้วก็เอามาขายให้เรานะครับโดยที่ผมตอนผมซื้อมาผมก็วัดความต้านทานภายในอย่างดีแต่ว่าเห็นไหมขนาดเรามีเครื่องวัดความต้านทานภายในมันก็ยังไม่พอนะครับมันต้องอาศัยแหล่งที่มาที่น่าเชื่อถือด้วยเพราะฉะนั้นคลิปนี้ เอามาเตือนเตือนกันใครที่กำลังจะซื้อแบตเตอรี่ออนไลน์โดยเฉพาะเป็นแบตมือสองที่ถอดออกจากพวกรถไฮบริดแล้วมาเป็นเซลล์แบบนี้อันนี้อันตรายนะครับเท่าที่ผมเคยซื้อแบตมือสองมาแบตที่มาเป็นโมดูลเป็นแพ็คโมดูลเลยแบบที่เขายังไม่ได้แกะเซลล์แบบนั้นส่วนมากซื้อมาไม่ค่อยมีปัญหาอะไรเป็นแบตมือสองเหมือนกันของรถ อี วี เหมือนกันไม่เจอปัญหาอะไรแต่ถ้าแบตที่เขาถอดออกมาเป็นเซลล์แบบนี้ต้องดูแหล่งที่มาดีๆต้องเป็นร้านที่ไว้ใจได้หรือร้านที่กล้ารับประกันตัวแบตด้วยว่าเราเอามาต่อแบบนี้ เราถ่ายให้เขาดูเลยเอามาแค่อนุกรมกันไว้ทิ้งไว้ สองถึงสาม สัปดาห์หรือหนึ่งเดือนถ้าแรงดันมันหายเองโดยที่เราไม่ได้ใช้งานเนี่ยอันนี้มันผิดปกติแล้ว เจ้าของคนที่ขายกล้ารับประกันไหมอย่างเงี้ยเราเราก็ต้องคุยกับร้านนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราคุยกับร้านแล้วร้านไม่รับเราก็แค่เอาร้านใหม่หรือซื้อแบตตัวใหม่ไปเลยนะครับอันนี้เอามาเตือนกันเจอเองกับตัวนะครับ ก็ด้วยความว่าอ่าราคาก็สมเหตุสมผลตัวแบตเตอรี่ก็เป็นจากค่ายแบรนด์ดังเท่าที่ผมซื้อมาผมเคยแนะนำให้อ่าลูกเพจซื้อตามด้วยไม่รู้ตอนนี้หมดหรือยังนะแต่เดี๋ยวผมน่าจะต้องไปไล่ลบคลิปแล้วแหละสำหรับแบตตัวนี้ ไม่ผ่านนะครับเอามาใช้แล้วไม่ผ่านแบตคายประจุเอง เร็วเกินไปนะครับ ผมเช็คดูแล้วนะครับขนาดคาย ปลดขั้ว บี เอ็ม เอส ออกนะครับชาร์จทิ้งไว้นะปลดขั้ว บี เอ็ม เอส ออกปลดขั้ว balance ทุกอย่างออก ปิดกล่องไว้เฉยๆนะครับผ่านไป สองถึงสาม สัปดาห์เอามาวัดอีกที แบตเตอรี่ต่ำไปแล้วแรงดันต่ำเองคายประจุออกเอง นะครับ ต้องย้ำว่าแบตคายประจุออกเองเนี่ยคายประจุได้แต่มันจะไม่เร็วขนาดนี้นะครับไม่ใช่ผ่านไปสัปดาห์สองสัปดาห์เนี่ยแบตหมดแล้วทั้งที่ไม่ได้ใช้อันนี้มันก็เกินไปมันไม่ใช่นะมันคายประจุออกเองได้แต่มันจะไม่เร็วขนาดนี้เพราะฉะนั้นเอามาเตือนกันเอา มาเตือนให้ระวังด้วยเวลาจะซื้อแบตนะครับไม่ว่าจะแบบไหนนะให้เช็คทางร้านดีๆนะครับถ้าเป็นแบตก้อนใหญ่ สองถึงสามร้อย แอมป์อย่างเงี้ยยิ่งต้องเช็คดีๆเลยแบตมีราคาแพงซื้อมาแล้วนะครับหากมีเวลาซื้อมาแล้วลองลองตั้งทิ้งไว้สัก สองถึงสาม สัปดาห์แล้วลองมาวัดแรงดันโวลต์ดูใหม่ว่าแรงดันมันหายไหมผมเคยเจอกับคนใกล้ตัวซื้อแบตสามร้อยแอมป์มาลิเธียมฟอสเฟตนะครับ ซื้อมาประกอบเสร็จนะครับ โมดูลอ่าโมดูลสี่เซลล์ประกอบเสร็จตั้งไว้เฉยๆ พอจะมาใช้อีกทีแบตหมดซะงั้นนะครับเกลี้ยงเหลือศูนย์โวลต์เลยแบบนั้นคือโดนย้อมแมวขาย ก็คือแบตมันเหลือศูนย์โวลต์แล้วเขาเอามาอัดกระแสชาร์จให้มันมีแรงดันขึ้นมาแล้วก็เอามาขายให้เรานั่นเองเพราะฉะนั้นแล้ว เอามาเตือนกันให้ระวังแหล่งที่มาดีๆให้ดูแหล่งที่มาดีๆต้องเป็นแหล่งที่เชื่อถือได้นะครับแต่ถ้าเป็นร้านค้าพ่อค้าใหม่นะครับถ้าคุณมั่นใจว่าแบตคุณดีจริงคุณก็ต้องรับประกันคนซื้อด้วยนะครับรับประกันไปเลยว่าเอาไปประกอบแล้วทิ้งไว้เฉยๆถ้าโวลต์หาย แบตหมดโดยที่ยังไม่ได้ใช้เนี่ยส่งเคลมประกันเคลมให้เลยอะไรอย่างเงี้ยถ้าคุณกล้ารับประกันอย่างเงี้ยคุณก็ขายได้ต่อแต่ถ้าคุณไม่กล้ารับประกันอะไรกับลูกค้าเลยอย่างเงี้ย อันนี้อันนี้อันนี้ก็ต้องพิจารณากัน นะครับมันหลายปัจจัยนะอ่าคุณก็ต้องชัวร์ด้วยกับลูกค้าแล้วก็ลูกค้าก็ต้องชัวร์กับร้านด้วยอ่าไม่ใช่ เอาไปประกอบผิดเองแล้วก็ไปโทษร้านอย่างนั้นอันนั้นก็ไม่ใช่เหมือนกันเพราะฉะนั้นแล้วก็ต้องอ่าต้องต้องต้องดูดีๆด้วยนะครับคลิปนี้ก็ไม่ได้มาว่าใครไม่ได้มาโทษใครนะครับแบตมือสองมันเสี่ยงอยู่แล้วเราก็รู้อยู่แต่อยากจะเอามาแชร์ประสบการณ์ว่ามันมีแบบนี้นะจะได้ระวังกันด้วยนะครับ ตัวนี้อย่างที่บอกผมไม่ได้เอามาใช้กับระบบโซลาร์เซลล์เอามาใช้กับรถกอล์ฟไฟฟ้าซึ่งแบตมีขนาดยี่สิบ ประมาณยี่สิบห้าหรือยี่สิบสองแอมป์นี่แหละนะครับอ่าคายประจุได้ สิบ ซี หรือว่า discharge ได้เป็นร้อยแอมป์เพราะฉะนั้นแล้วมันถอดออกจากเครื่องอ่าของของรถไฮบริดพวกนี้มันจ่ายกระแส discharge ได้สูงอยู่แล้วแต่ว่ามันจ่ายกระแสได้จริงตอนที่มีแรงดันตอนที่มีโวลต์เต็มๆเนี่ยตอนที่เราชาร์จเต็มเนี่ยเอาไปใช้งานมันก็จ่ายกระแสได้ดีนะครับ discharge กระแสสูงได้โดยที่แบตไม่มีอุณหภูมิไม่บวมไม่ร้อนแต่ว่ามันคายประจุออกเองอันนี้คือไม่โอเคแล้ว นะครับรถชาร์จทิ้งไว้เนี่ยก็คือว่าอ่าเกินสามวันนี้ไม่ได้เลยต้องชาร์จไว้ตลอดไม่งั้นแบตหมด นะครับจะใช้รถอีกทีนึงแบตหมดแล้วซะงั้นนะครับอ่าก็เอามาเตือนเตือนกันนะครับดูแหล่งที่มากันดีๆนะอย่าอ่าอย่าดูแค่ราคาที่จริงราคาตัวนี้ซื้อมาเซลล์ละ น่าจะสี่ห้าร้อยหกร้อยประมาณนั้น นะครับก็ราคาไม่ถูกไม่แพงนะครับซื้อมาทดลองมาเอ่อทดลองมาศึกษานะครับก็เจอเลยทีนี้ งานเข้านะโอเคก็คลิปนี้ก็ฝากกันไว้เพียงเท่านี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ